แนนยังไม่เดินนะครับ ชัดพล ชัดพลไถมาอีกทีหมุนแล้วขึ้นขวาตรงนี้มาแล้วครับคะแนนแรกของชัดพลจึงแย้มปิ่นและ HI-TECH ครับเบาเกินไปครับคินโยเก็บได้ให้มาที่ชาฮิดข้ามมาด้านบนเร็วเลยนัทพัฒน์รออยู่แล้วขึ้นลูกนี้เรียบร้อยไปเลยครับ เกมจะมาสวนกลับทางนัตการหลอกให้มาตรงกลางเคจี เคาะไถเข้ามาด้านในหลอกจะเล่นด้านในดีกว่าครับเอาชัวร์บอกตั้งแต่เกมเมื่อวานนะครับของทาง HI-TECH แล้วก็ยังยิงไม่ได้ลุยเข้ามาด้านในหลอกแล้วขึ้นวางขวาเอรีลงไปครับสองคะแนน เฟรงกี้ เฟรงกี้โยกหลบมาทางซ้ายหลุดมาแล้วสะบัดมาโล่งโล่งคนเดียวและเรียบร้อย ณัฐพัฒน์เบี้ยสำริดครับ โอ้โหนี่ออกมาขวาอีกทีณัฐพัฒน์ ขึ้นมาเฟรงกี้ เมจิก หยุดและยิงเองลูกนี้โอ้โห ทักขบินสิริจริยาพร โอ้โหดูครับใจใครจะดีกว่ากันครับวันนี้ทั้งสองทีมครับหนึ่งทีมนำอยู่อีกหนึ่งทีมต้องไล่ตามเพื่อตีเสมอให้ได้ครับแล้วชาฮิตยิงไกลลูกนี้โอ้โห เหมือนจุดประกายครับสามคะแนนสามลูกติดเลยครับคริปโตคาบ้าเชียงรายเริ่มจากนัทแล้วจูเนียร์ยิงสามคะแนนคืนลูกนี้ไปไม่ลงเก็บ rebound แยกกันลงมาเคจี สิบต่อสิบเอ็ดครับ เสียงเชียร์ดังลั่นไปอยากให้ทุกคนมาชมในสนามกันเยอะๆจังเลยครับ สำหรับผู้ชมทางบ้านที่อยู่ไกลก็ชมเกมมาทางบ้านก็สนุกครับโอ้โห สามคะแนนฟาวลงครับ ลูกนี้อาจจะลุ้น four point play เลยครับชาฮิดเดวิสเงียบอยู่นานครับอยู่ดีๆก็ฮอตซะอย่างนั้นนะครับ มาดูภาพช้ากันอีกทีครับ ทักขมินหลอกจ่ายมาแล้วดูครับจ่ายไปลูกนี้โอ้โหฟาวจริงๆเลยครับ เค จี ยอมรับเลยครับ เนี่ยในวันนี้จริงๆครับ แฟนๆไฮเทคก็ส่งกำลังใจเชียร์กันไปครับส่วนแฟนๆคริปโตก็ทำให้หนีมาเป็นกำลังใจให้คริปโตหนีออกไปอีกครับโอ้โห สามคะแนนมาเป็นชุดเลยครับ โอ้โหอะไรกันครับเนี่ยคริปโตเข้ามาเชียงราย ทัคมินลุยเข้ามาทางซ้ายครับวนออกมาด้านบนให้กับชาฮิดเดวิส ชาฮิด หมุนมาแล้วยิงสามคะแนนเองโอ้โห เวอร์จัดเลยครับชาฮิดเดวิสครับแล้วดูทำหน้าสะใจใส่มานั่งสำรองของทาง HI-TECH ซะด้วยครับ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบครับเหลือไม่ถึงหนึ่งต่อครับเตเต้ให้มาจูเนียร์ไถเข้ามาเจอกับคินโยแล้วขึ้นขวาลูกนี้ได้เลยครับจูเนียร์ เริ่มตั้งจอของตัวเองได้แล้วนะครับจูเนียร์อิมเรลเอเจซูครับต่อสิบสองครับคริปโตเข้ามาเชียงรายนำ พักกันสักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาชมกันยังไม่ลงเลย ดูครับโบราคิโดลุยเข้ามาด้านในปล่อยลูกนี้ไปไม่ได้จับอีกทีหนึ่งซ้ำลงไปอีกครับโบราคิโดวิลเลียม ลากขึ้นมาตรงกลาง เต้เต้หาช่องลุยเข้ามาด้านในแล้ววางเองลูกนี้ลงไปครับสองคะแนนในสนามที่กลายเป็นฮือครับตอนยิงไม่ลงครับเราดูครับวันนี้คลิปต่อกับบาเชียงรายยิงสามคะแนนโอ้โห หนังคนละม้วนกันเลยครับ กระดอนลงมาเก็บได้ คินโยให้มาทักมินหยอดมาคินโยอีกทีคินโยไถเข้ามาแล้วขึ้นมุมซ้ายเรียบร้อยครับโอ้โห ดูครับเกมรุกดีนิ่งไปแต่ว่าได้เตเป้ครับสามคะแนนตรงนี้ไม่ตรง เก็บบอลลงมาได้ครับดาวโต้กลับเร็วมาเค จีวาโอ้โห พลาดนะเหมือนกันนะครับที่โตเข้ามาเชียงรายโตกลับขึ้นมาครับมนัสวีให้มาเคจี รัฐการสะบัดมาพลาดแล้วโดนโต้กลับมาณัฐพัฒน์เบียร์สำริดมาหนึ่งสองขึ้นวางขวาลงวางสิบคะแนน ชาฮิดให้มาที่คินโยคินโยไถแล้ว ชัดพล ให้มาจูเนียร์ตัวใหญ่กว่าครับไถมาให้กับเคจีขึ้นสวยครับลูกนี้ สองวางกลับมาสิบคะแนนเหลือหลักเดียวได้ก่อนจบครึ่งแรกนี่ยังมีโอกาสนะครับหลุดมาด้านในให้มาชัดพลชัดพลหลอกขึ้นซ้ายเรียบร้อย เหลือแปดคะแนนครับเราไปพักกันก่อนสักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาชมกันต่อครับในครึ่งเวลาหลังครับ ดีดออกมาครับทัชรินลุยเข้ามาด้านในหมุนมาแล้วขึ้นซ้ายลูกนี้โอ้โห หมุนมาแก้สถานการณ์ได้ดีมากการทางขวามายังเข้าไปไม่ได้ครับ โยกขึ้นมาด้านบนหยุดแล้วยิงเองลูกนี้มาครับสามคะแนนครับโอ้โห อ้าวโล่งโล่งลุยเข้ามาด้านในอ้าวพลาดครับแล้วโดนสวนกลับขึ้นมาทางขวาหนึ่งสองขึ้นวางเรียบร้อยครับจูเนียร์ ป้องกันไม่ได้เลยด้านในแล้วหยอดมาต่อชัดพลหยอดตรงนี้ไม่ลงจูเนียร์ซ้ำได้ครับ อ้าวมีเสียงนกหวีดซะด้วย มาได้คะแนนไหมโอ้โหจ่ายมาพลาดครับลูกนี้โดนสวนกลับขึ้นมาสี่ต่อหนึ่งด้านบนมาชาฮีดฟาวลง โอ้โห โอ้โห ดูครับแล้วโต้กลับขึ้นมาณัฐพัฒน์เบียร์สำริดไปแล้ววางขวาเรียบร้อย เต้ จากลงมาทางขวาให้ออกมาชัดพลลุยเข้ามาด้านในสอดมาจูเนียร์แล้วขึ้นเร็วทันทีครับสองคะแนนถือว่าเขาทำได้สวยครับลูกนี้ของทางจูเนียร์ครับ ชาฮิด ไปออกมาด้านบนณัฐพัฒน์เบียร์สำริดโอ้โห ปล่อยย้อยลงกลางห่วงเลยครับณัฐพัฒน์เบียร์สำริด โอ้โหอะไรจะขนาดนั้นครับโอ้โหชาฮิดต้องไปกอดเลยครับณัฐพัฒน์เบียร์สำริด เตเต้ลุยเข้ามาออกซ้ายชัดพล ลุยเข้ามาด้านในหมุนแล้วยิงลูกนี้โอ้โห ลงไปในวิธีสุดท้ายพอดีครับชัดพลจึงแย้มปินหนึ่งนาทีแล้วชาฮิดเดวิ ส โอ้คนนี้นี่แสบจริงๆครับตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับ แพ้ไม่ได้นะครับวันนี้แพ้เสียแชมป์เลยนะครับ แชมป์หน้าใหม่เกิดขึ้นทันทีครับโอ้โหไหลมาสวยลูกนี้ครับ จูเนียร์ ว่าเชียงรายจะได้แชมป์ไปเลยหรือ HI-TECH จะต่อลมหายใจไปเจอกันต่อในวันอังคารคริปโตคอบร้าเชียงรายจะคว้าแชมป์ในฤดูกาลนี้ไปครองครับ สนุกแน่นอน โอ้โห ไม่ได้ฟาวล์เลยครับลงลูกคุกเข่าพนัทให้ออกมาณัฐพัฒน์ ณัฐพัฒน์หมุนนะครับเข้ามาตรงกลางแล้วหยุดดีดออกมาด้านนอกทักขมินไม่ยิงให้มาชาฮิสเด วิสโอ้โหคนนี้นี่ยังไงก็ลงจริงๆครับ ชาฮิดเดวิสครับ โอ้โห ไม่รู้จะมั่นไปไหนครับ นี่ถ้าได้แชมป์เก็บบอลมาได้ครับจูเนียร์ดึงกลับมาให้กลับมาที่ชัดพลออกมาทางซ้ายครับจูเนียร์ยิงไกลลูกนี้ไปเรียบร้อยครับสามคะแนนโอ้โห ยิ้มออก ให้ออกมาอ้าวพลาดครับโดนตัดได้แล้วชาฮิดลากขึ้นมาลูกนี้แล้วฟาวลงด้วยครับโอ้โห ตัดสินใจพลาดเลยครับเคจีไปลูกนี้บอลไต่ห่วงออกไปณัฐพัฒน์เก็บได้ดีออกไปด้านนอกครับสุพนัท step back ยิงสามคะแนนโอ้โห ลงไปกลางห่วงเลยครับ ออกไปอีกครับเคจีเคจีไถเข้ามาด้านในหลอกให้กับจูเนียร์ขึ้นขวาฟาวลง เอาละครับ ต่างฝ่ายต่างฟอร์มดีขึ้นมาติดติดกันแล้ว วนออกมาใหม่ครับณัฐพัฒน์ณัฐพัฒน์ลาก จะให้กับชาฮิตให้ไม่ได้มาที่คินโยคินโยยิงเร็วทันที ลูกไกลลูกนี้ไม่ลงครับนกรเก็บบอลลงมาได้ชาฮิตเปิดบอลมาด้านบนเร็วเลยณัฐพัฒน์เบี้ยสำริดวางซ้าย และนกรรออยู่ดีดออกมาให้กับณัฐการยังยิงไม่ได้จังหวะแรกยิงจังหวะที่สองลงสักทีครับโอ้โห ตีเสมอได้ไหมไม่ลงครับโอ้โหสองดาบแล้วของนกรดาบที่สามจากเต เต้ ไม่ว่าใครจะทำก็ตามสำคัญแน่ๆแล้วกินโยขึ้นได้ฟาวครับ พยายามบอกกินโยว่าโดนอะไรกินโยบอกไม่รู้กรรมการเป่าอ้าว ลูกโทษไม่ลงครับโมราคิโยวิลเลียม ปกติที่ได้รับความไว้วางใจในการยิงลูกโทษอยู่เสมอเลยครับเอ้าไม่ลงครับ ไม่ลงทั้งสองลูกด้วย เกรงกันไปหมดแล้วนาทีสุดท้ายอาจจะตัดสินในลูกเดียวลุยเข้ามาแล้วเคทีขึ้นลูกนี้ลงครับโอ้โห HI-TECH พลิกกลับมาดำครับ ต้องบอกว่าอาจจะเป็นกำลังใจของคริปโตเข้ามาเชียงรายเลยครับถ้าไม่ได้คะแนนเนี่ย อาจจะเหนื่อยขึ้นครับ คิโย คิโยมองหาเพื่อนแล้ว อ้าว ห้าวินาทีครับ ชาฮิตโยกให้ออกมาทางซ้ายทัคบินยิงเร็วทันทีลูกนี้ไม่ลงโอ้โหแล้วบอลกระดอนไปเข้าทางนักกองขวาในบาดเจ็บนะครับไม่สามารถลงเล่นได้ โดนตีฟาวล์แล้วครับ มาลุ้นเอากันใน วินาทีสุดท้ายแต่ว่าคนดูในสนามก็คุ้มแล้วครับแบบนี้อ้าว อันนั้นถ้าลงลูกนี้นะครับแต่ถ้าไม่ลงสองคะแนนเท่าเดิม ไม่ลงครับเอาปัดออกมาเข้าทางอาร์มอีกรอบหนึ่งโอ้โหได้ยิงใหม่อีกรอบครับ โชคดีที่บอลกระดอนมาเข้าทาง HI-TECH นะครับไปเลยครับรัฐการเมืองบุญลงลูกเดียวห่างสาม ไม่ลงอีกครับโอ้โห เอาละครับเกมกดดันครับตัวเองก็เครียดเลยครับรัฐการเมืองบุญครับ ต้องตั้งสมาธิให้ดีครับส่วนทางคริปโตเข้ามาเชียงรายก็ต้องลุ้นให้ไม่ลงเลยครับเพื่อจะลุ้นต่อ และลงครับ นี่นะครับฟาวทีมครบแล้วทั้งคู่นะครับ จับบอลมาได้ สามคะแนนครับช่องว่างดูครับณัฐพัฒน์ณัฐพัฒน์ไถมา จะให้ใครครับ หยอดมาให้คินโยได้คินโยสะบัดออกมาชาฮิตชาฮิตยิงสามคะแนนลูกนี้ไม่ลงเก็บบอลลงมาได้เคจี โอ้โห แล้วเป็น HI-TECH ครับแซงกลับมาเอาชนะได้ครับเจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบเอ็ดครับ ไปต่อกันในเกมที่สามครับโอ้โหวันอังคารมาเจอกันใหม่ครับเดินทางมารับรางวัลในวันนี้ก็ มากันใหม่อีกรอบหนึ่งในวันอังคารนะครับรวมถึงผู้ใหญ่ทุกท่าน